วันนี้ที่เชียงใหม่ เป็นยี่เป็งเนาะลอยกระทง เขาจะจุดประทีป นี่จุดแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปเบิ้งข้างในพี่น้อง อ้าวต่อพี่น้อง นี่ เป็นวันลอยกระทงเด้อ ทางภาคเหนือเพิ่นจะ จุดประทีปแบบนี้ จุดเอาฤกษ์เอาชัยเนาะเพิ่นว่า นี่ โอ้เทียนดับ เดี๋ยวเด้อเทียนดับ อึ๊บ อ้าวอยู่ไหนนะ อุ้ย เทียนดับเทียนดับ เบิ่งเขา จุดบักทบบุมบุมบัมบัม ทางภาคเหนือเพิ่นประเพณีเพิ่นจั่งซี้ ยี่เป็งเดือนยี่เป็งเพิ่นฮ้อง เพิ่นเอิ้นว่าเดือนยี่เป็งเนาะ ข้อยมาอยู่เหนือข้อยก็เลยเฮ็ดคือเพิ่น ลอยไฟไหม้ นี่แบบนี้เลยพี่น้อง โอ้ได้ยินแต่เสียงเพิ่นจุดบักทบบึ้ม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 อยู่ โอ้นวัดก็งามงามพี่น้อง โอ้น อันนี้ก็สิเป็นหน้าบ้านเฮาประมาณนี้เลยพี่น้อง จุดประทีป นี่จุดเอาฤกษ์เอาชัยพี่น้อง มีแต่ความหมานความเฮงความปัง นี่ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแขกมาพักสองห้อง โอ้อันนี้ดับ เดี๋ยวจุดใหม่ก่อน ลมมันแห้ง อึ๊บ นั่นตกจ่อย อันนี้ก็สิเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวยาม แบบนี้แหละได้บรรยากาศพี่น้อง ไปนั่งกินข้าวนั่งเล่น นี่มุมนั่งเล่นของเรา โต๊ะนี้ก็เฮ็ดเอง เฮ็ดได้นั่งมีคนมาเล่นมาหาก็ได้นั่ง พักผ่อนหย่อนขาพี่น้อง นี่เลย มีแต่เสียงบุมบ่อมบุมบ่อม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทางดาดฟ้า ว่าสิมีปล่อยโคมลอยบ่ พี่น้องมาเบิ่งพระจันทร์เต็มดวงเด้อมื้อนี้เบิ่งแหน่ งามบ่พุ่นพระจันทร์ พู้นอยู่ไกลๆพุ่นเพิ่นปล่อยโคมลอยพี่น้อง พี่น้องสิเห็นบ่น้อ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง คือสิบ่เห็นดอก โอ้ยเพิ่นปล่อย เจ้าปล่อยโคมลอยแล้ว อันนี้ก็สิเป็นวัดพี่น้อง นี่ อันนี้วัดเพิ่นงามงาม เดี๋ยวมื้อหลังถ้าว่างเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งวัดงามแฮง อันนี้อยู่อำเภอแม่แตง วัดเด่นสลีเด้ออันนี้ ไปแวะ เวียนมามาเที่ยวมาเลาะได้ ได้ยินแต่เสียงบุมบ่อมบุมบ่อมพี่น้อง นี่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อมื้อนี้ นี่มีแขกด้วยนี่ มีรถ แขกมาพัก อันนี้เป็นประตูค่ะ จุดประทีป <laughs> โอน เอามาเก็บบรรยากาศ ค่ำคืนนี้ให้ดูพี่น้อง ค่ำคืนวันลอยกระทงพูนทั้งพูนเมื่อกี้ผู้ พูน อาจสิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอา ให้ภาพมันบรรยายเลยบัดนี้ โอ้เพิ่นจุดพลุ โอ้ เห็นบ่น้อ เพิ่นจุดพลุพู้นไกลๆ พู้น ดอก พระจันทร์ก็แจ้งแจ้งพี่น้องมื้อนี้ โอ้ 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 ภาพแตก แตก นี่แหละบรรยากาศทางภาคเหนือ เดือนยี่เป็ง วันลอยกระทงเนาะ เพิ่นก็สิประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นจุดเอาฤกษ์เอาชัย บึ้มบ้อมบึ้มบ้อมอยู่ นี่ อันนี้หน้าบ้านเฮา <laughs> เอาพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน อีสานเหนือพาเลาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อ ฝากเบิ่งฝากแยงคลิปให้นำแหน่ ขอบคุณหลายๆ คอมเมนต์มาบอกมากล่าวแหน่ว่ามันเป็นจั่งใด เฮ็ดคลิป ข้อยก็เฮ็ดบ่เก่งดอกพี่น้อง เอา คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อน เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันพี่น้อง บ๊ายบาย